โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาเกมคู่ที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับขอบคุณโฮมสบายสเตย์รีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่เพียงแค่สองร้อยสามสิบกิโลเมตรขับรถราวๆสามชั่วโมงเศษนะครับผมมีราคาพิเศษให้กับแฟนคลึงครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจและเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์ไปที่เวลาเที่ยงคืนเลยครับเป็นมิลานดาร์บี้แมตช์ในศึกเกาโชซิราอิตาลีนะครับเป็นการแย่งแชมป์โดยตรงด้วยครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานอันดับสามนะครับอินเตอร์มีอยู่ห้าสิบสามแต้มจากการชนะสิบหกเสมอห้าแพ้แค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเวเนเซียมา สองหนึ่ง นะครับสภาพทีมโจคินกอเรอาเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวใหม่อย่างรูบินโกเซนที่ไปยืมมาจากอตาลันตานะครับก็ต้องเช็คความฟิตว่าจะลงได้ทันทีหรือไม่นะครับตัวหลักที่เหลือตรงกลางครับมาเซโลโบรเซวิชนิโคโลบาเลล่านะครับแนวรุกอย่างฮาคานชันฮาโนกลูอีวานเปริซิตคู่หน้าเลาตาโรมาติเนสเอดินเชโกพร้อมลงล่าตาข่ายนะครับฝั่งของ เอ ซี มิลานมี สี่สิบเก้า แต้มจากการชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สี่ ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับสภาพทีมไม่มีซิมงเคียครับปากหลังตัวเก่งที่ยังเจ็บแล้วก็ต้องเช็คสองแนวรุกอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็อันเต้เรบิตนะครับตัวหลักตรงกลางเป็นซานโดโตนาลีฟรองเคซิเย่ครับกลับมาช่วยทีมได้หลังจากเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับแนวรุกก็นำโดยราฟาเอลเลอาอเล็กซิสชาเกอร์เมอร์แกรนะครับข้างหน้าเป็นโอลิวิเยชิรูครับในกรณีที่สลาตันฟิตไม่พอนะครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ตอนที่ถือว่าเอซีมิลานเป็นเจ้าบ้านนะครับคุณเรียกก่อนเกมเขายกให้อินเตอร์เหนือกว่าคือผมดูแล้วเนี่ยอินเตอร์พร้อมกว่าเยอะมากๆในคืนวันนี้นะครับมิลานเนี่ยตรงๆขาดแกนหลักยิ่งสลาตันกับเรบิต ถ้าไม่มีชื่อในคืนวันนี้ถือว่ายวบเลยนะครับดูแล้วอินเตอร์แกร่งทั่วแผ่นจริงๆนะครับมีโอกาสจะฉีกแต้มหนีมิลานไปโดยตรงครับเกมนี้ดูแล้วยังไงก็ต้องเชียร์อินเตอร์มิลานครับผมมองว่าคืนนี้ใส่สามแต้มนะครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่ครับให้เชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย